สวัสดีค่ะ อ่ะ สวัสดีคนดูทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง การเลี้ยงหนูนะคะ เอ่อ มีคนถามถึงเยอะเลยค่ะว่าวิธีอาบน้ำหนูอาบยังไงทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเลยค่ะ เดี๋ยว ติดตามได้เลยนะคะ ในช่องสแตมสกายนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ เดี๋ยวจะแนะนำวิธีอาบน้ำหนูให้ดูค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ครับผมเอาเอาลูกความประโยชน์ชุ่มหน่อยมาก
ไหนมันหนาวไหม
หนูเป็นแบบที่แบบเดียวแล้ว
มันทำแบบนี้ไก่
หนู มันเป็นอะไรมันหนาวเหรอ
ไก่ มันทำแบบไรไก่
ก็ทำแบบนี้เลย
อันนี้คือสองเดือนนะคะ
หนูหนูทำแบบนี้เลย
เอ้ยมันทำแบบนี้เลย เหตุว่าไก่
เฮ้ยใกล้เข้ามาใกล้
จ้ะ
ออกไป
ไก่หนูทำแบบไรไก่
หนูทำหน้าแบบไหนสกาย
หนูทำหน้าแบบนี้เลย
โอเค
นี่น้องทองถาม
อันนี้คือหนูสองเดือนนะคะ ถ้าครบสองเดือนแล้วอาบน้ำได้เลยค่ะ วิธีอาบน้ำนะคะ
มันหนาว
ที่ใส่
หนาวเกินไปเนาะ นั่นแหละบอ
อันนี้คือน้ำ
มันทำแบบไรไก่
ธรรมดา
มันทำแบบไรหนู
อาบน้ำมันได้อาบน้ำธรรมดามัน
สลัดคน
ปล่อยสลัดขนมัน
แบบนี้เด้ หนูหนูมันตั้งดินแบบนี้เลย
อีก
สลัดขน
หนูทำแบบอะไรอีก
ดูหน้าบ่ ดูหน้าบ่เดี๋ยว ดูหน้าบ่หนูกินไม่อยู่บ่ไก่
ไก่เอาไม่เพชรมันเอาไม่เอา
เราไม่ได้เอ็ดบ้าน
อยู่บ้านใครที่มีไง
คุณ มันเสียงเก่ง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไปดูวิธีอาบน้ำหนูมาแล้ว หวังว่าทุกๆคนคง ทำตามกันได้นะคะ แค่เอาสบู่นะคะ เป็นสบู่อาบน้ำของของสุนัขนะคะ แล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ผสมใส่บัว แล้วก็รดน้ำหนูเลยค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือ เอาน้ำธรรมดานะคะ ราดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้หนู ตากแดดไว้ แล้วก็ให้มันผัดขนนะคะให้มันสลัดขนให้แห้งก่อนนะคะ ถึงจะเอาเข้าในในคอกหนูได้นะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาดูมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ